สวัสดีค่ะ พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสน นี่พี่น้องซุปไปยามมา พยายามตรง นะคะฝนตกแห้งพี่น้องตกเมื่อคืนเลย กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะ ตอนนี้หนึ่งเข่าอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้ง ฝนตกหนึ่งเข่าอยู่ แบบ ครัวอีสานบ้านเฮานะคะ ฝนตกต้องฝนต้องลมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งป่า มื้อนี้เราฮู้แล้วพี่น้องเพิ่นว่าผ้ายางผ้ากันฝนน่ะเขามีขาย20 บาท มื้อนี้สิซื้อเมื่อวานเราบ่ฮู้พากันเปียกฝนอยู่ คุณตามาจากไหน
เอาเผือบูดคนไปยังหนัง
แม่ต้องใส่เกิบบูทด้วยคุณตา
ใส่เผือบูดแล้วมันไปหน้าหน้าไหนหาเผือบูดที่จะหล่อนหาบนผอมันไปสอด เผือบูดแต่ว่าเฮาสะอาดที่ว่า
ยายไปไหน
ได้บอกเขาเล่นร่างกาย
โอ้ตีแฟนอยู่ไสล่ะ
หน้าบ้านเลยพวกมัน
โอ้ ข้างหมอข้าวไว้ ครับสวัสดีค่ะพี่น้อง หนาวมาก อากาศมันฝนตกค่ะพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศบ้านหน้า คุณยายพี่น้องคนแลนออกกำลังกาย ยายไปไหนมา นึ่งข้าวปิดฝาไว้แล้วนะ ไปจับปลามาบ่ยาย พี่น้อง เบิ่งแม่มาแล้วพุ่นน่ะ ไปไหนมาคะ
ออกกำลังกายค่ะ กำลังกายค่ะ
ไรคุณยายระวังลื่นนะ
คอยคือหยังว่าจะว่าขึ้นขาจะว่าปวดขาอยู่ บ่ได้เรียนออกกำลังกาย
แต่ว่านวดให้แล้วดีขึ้นบ่คะคุณยาย
มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วมันเตะขาใช่ปะ
น่ะ ปึ้ง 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 พี่น้องพุ่นน่ะ แม่สิเตะขา เมื่อวานนี้ก็เลยนวดให้คุณยายค่ะ บีบเส้น มันตึงนะแม่เนาะ
มันละตึงขึ้นนี่แม่ล่ะ
มันตึงเส้นมันฟูขึ้น บัดเดี๋ยวนี้เซาปวดแล้วบ่แม่
เซาปวดแน่แล้ว
เอาพี่น้อง อันนี้ก็ไปยามโต่งมาอีกคือกันเด้อนี่ เขาตื่นแล้วบ่ ยายแดงตอนเช้าทำอะไร ยายแดงได้ปลาเยอะไหม พี่น้องเพิ่นแน่จะอ่อนซ้อนบ่พุ้นน่ะ ใสใส
พูดเรียกกระสอบปุ๋ย
เออ
พูดเรียกกระสอบปุ๋ย
พี่น้อง
อาใจพูดที่เรียกกระสอบปุ๋ย
พี่น้องคุณนะ ยายแดงได้เยอะนะมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆมันลงรีบอกให้จะจับเอามันบืน คุณนะ พี่น้องปลาคอผู้ดีเผาเลยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเอาปลาก็ยายแดงแต่เช้า คือได้หลายแท้คือเก่งแท้
พูดที่กระสอบปุ๋ยบอกลาหนึ่ง เพราะอะไรอยู่อ่ะ
บ่ได้
แล้วหนาวหนาวดิว่ะ
หนาวเนาะ หนาวจุนี่ก็หนาวคือกัน เปลี่ยนนอนว่าหันตื่นอยู่หนาว
มันหนาวเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดเอา ไม่ใช่แดงหาเขาแก่คนไปโรงพยาบาล
บ่
ขั้นนี้แก่จบเอา
ที่
คนหนาว
โอ้คนหนาวก็เลยตาย
แล้วคนสั้นคนหนาว <coughs> หยังอีก โอ้ยก่อนไปไหนก่อน
เออบ่ให้ไปสิไปน้ำแน่อยากไป
บักหอยก่อยบักหอยหูบักหอยหลายหูมันจะหัวใหญ่
ที่ ก้อยเอาไปให้เป้พุ่น
พูดเมื่อกี้ พูดบักหอยแบบนั้นพูดบักหอย
พุ่นน่ะเอิ้นมาเบิ่งบักหอยบัดนี้
นี่ก่อยไปเห็นบักหอยหัวใหญ่หรอ
เอาน้ำมันไหมนะน้ำมัน
อันที่ตัดหญ้าบ่คะ
แม่นครับ
พ่อน้องภูมินะคะพี่น้องเพิ่นกำลัง
มันต้องตัด มันต้องตัดมันเสียมันหนาว
เออบ่ต้องตัดดอกมันหนาวแล้วว่าแล้วสิเฮ็ดเองบ่ อันนี้พ่อน้องภูมิหยุดนะคะ
ใช่แล้วถึงบอก
เข้าทีมตีย่าย
ไม่ถึงแล้วล่ะ หอยหัวใหญ่
ตีน่ะ แต่บอกหอยใหญ่พี่น้องอยากให้กินบอกหอย
โอ้น้ำมัน หัว มันกับปูร้ายก่อน
แม่น กระปูเมื่อวานนี่ยายกับป่นกระปูพี่น้องแซ่บแซ่บ ป่นกระปูเมื่อวานนี้อร่อยมาก แต่ว่าออนซ่อนเพิ่นไปจับปลาคอนี่แหละพี่น้อง
เอาปลาใส่หนาก่อน มันก็มาตาย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
โอ้ย โอ้ตก ตกตก
พี่จับเอาอยู่ไส
ตกใส่ขาแบบ
พี่ภูมิสวัสดีครับ
ก้อยก้อยก้อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ
นะ เอ้ย กะปูไตนะ
พุ้นน่ะ กะปูหลายพี่น้อง
น่ะ
เออ
เนาะ มันไตดิ
มันไต
น่ะ
กะปูแล้วก็ปลาลงดีค่ะพี่น้อง อู้ แต่ว่ากะปูนี่หลาย อู้ ปลาดุก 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 มันสิฟงใส่ตาข่อย มันสิฟงใส่ตาข่อย อย่ามาใกล้ข่อย มันสิฟงใส่ตาข่อย โอ้ย ตายแห่งหัวขวน ม่วนเก็บกะปูพี่น้องเพิ่นว่า
โอ้ย
เออ น่ะ เห็นบ่
ได้ปลาบ่ ได้กะปูบ่
ปลาดุกเด้อ ระวังมันปักเจ้าเด้อ นี่ นี่ มันออกมาแล้วนี่ เห็นบ่นี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่นะ
ของปัก ปัก
เขาให้จับหัวมัน
ปักมา เก็บกะปู เลือกปูกะปู เข้าใจนะ
แล้วก็ย่านมันปักคือกัน อันนั้นกะปู กะปูนั่นนะ กะปูนั่นนะ
โอ้ย ปู กะปูใจจัด
น่ะ
นี่ร้านลูกเราบอก
ลุกแล้ว ลุกแล้ว คนอยู่ต่างประเทศ ลุกแล้ว บ่ นอนอยู่ พี่น้อง กะปูพุ้นนะ มันหลายแฮง พี่ภูมิเก็บมาใส่ พี่ภูมิ เอาไปใส่น้ำแล้วว่า นี่กะปูนี่น่ะนะ กะปูหลายพี่น้อง คุณนะ คุณเลือกเดี๋ยว
อุ้ย โคกะปู
ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาดองใส่ตำส้มบักหุ่งเด้พี่น้อง
ก้อย
เมื่อวานนี้ ค่ะ เมื่อวานนี้คุณยายก็ป่นแซ่บแซ่บ
อย่างนี้เนี่ย แม่มือไม่ได้เด้
เออ
เออ
แห้ง คือได้หลายแท้กะปูนั่น สิเอาไปขายบ่
ปูหลายปู
สิเอาไปขายบ่ เอาไปขายบ่ คือสิเอาไปป่น
เออ เอาตัวแม่ ตัวแม่ อยากให้เอาตัวแม่
ติ เอาไปป่นบ่
ตัวแม่
เอาสิเลือกให้อีกบาดนึงนะ
นี่ตัวแม่
เออ ปิ้งให้บักภูมิกินน่ะ ปิ้งให้น้องภูมิกินนะ น้องภูมิยืนเช็คอยู่
เอาตัวผู้บ่
ตัวแม่
เออ ตัวแม่หลายแท้น่ะ ตัวแม่
แต่ออนซอนค่ะพี่น้อง เอานี่นะ ตัวนี้นี่ดิ วงเนี้ยมันไต่อยู่แล้วมันหลาย
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยโทรศัพท์คือว่าไปละ
ฮะ
เอามาใส่มือถือโทรศัพท์
ผู้ใด
นี่จ้อย <laughs> เป็นหนาว เห็นโทรศัพท์เสียเลย
เอา กะปู กะปู สู้กันพี่น้อง นี่นะ ปูนาขยำปูทะเล
ปูแม่วุ้ย แกะง่าย
พี่น้อง ก็ตันน้ำก้อยคลิปนี้ฝากไว้กับพี่กับน้องเพียงส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปเช้านี้สิเป็นนึ่งข้าว สายข้าวให้คุณยายก่อน
เอาแต่ขาเลย
ค่ะ
อุ้ย กะปูหน่อย
อยู่ดีมีแฮงจ้าพี่น้อง บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย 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 <laughs> ขอบคุณค่ะ